สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ายสามเนาะ พ่อก็ส่งแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย โพดโพแดด อืม พอน้องแคน ไถนาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไร่ใหญ่ก็ใกล้แล้วล่ะ บ่แล้วก็ยังหน่อยว่าซั่น แต่กล้าจะพอไหมกล้าน่ะ กล้าสิพออยู่บ่นี่เนาะ ไผตะกร้าพอแคน ตาลายเลยพี่น้องเอ้ย หนักเบาเอาสู่พอแคนมานี่ แดดออกมาเปรี้ยงๆอีกเลย โอ้ยสบายดี ยกมือสบายดี มันแล้วมันทั่วแน่ กล้าน่ะติสิบ่พอเนาะ สองเฒ่า กล้าสิพออยู่แม่ กล้าสิพอบ่
มอเห็นมันงามแม่ก็เลยมาเอางาน
ฮะ
มันงามสบายดีพี่น้อง
โดยโดยโดย
พ่ออยู่ลูก
มันหน้าให้ใหญ่ก็บ่ทันแล้ว
ตัวนี้แม่มาเอาอยู่นี่เห็นมันงามมาลกเอาเด้ตาทางออกเด้แม่สิไปลกอยู่
โดยโดย
แล้วตานี่เนาะมันก็ไปเอาตานี่เด้เป็นไงตัดตามัน อันใด
บ่ได้หมายถึงว่ากล้าเท่านั้น
บ่กล้าพ่ออยู่ดอกแม่ว่า เราที่มันเด้ทางออกนี่
บ่พอก็ยังหน่อย
พ่อนะพ่อเนาะมันเหลือหลายบ่เท่าไหร่นั่นเลย
พาลกพาลกเดี๋ยวเขาเขาไถก้นเอา <laughs> บ่พอก็ยังหน่อยมันกล้านะ เมื่อกี้ตาลายคิดว่าสายแดกเพราะมันเมียพ่อแอ
มาทำอยู่ที่ตัวท่านอยู่ที่ท่านอยู่ ขนาดตัวทำมันท่านอยู่ที่
ปู้เนาะ
งามสุดเลย
งามสุดแล้วก้านะ
อืมไม่แจ้งงาม ไปเด้อ
แม่ปุ้งกับแม่บ่ปุ้ง สายลุยเฮา ก้านี่สิพ่ออยู่นี่นะ เนาะ บ่พอกันยังหน่อย
ตาน่ะน่ะยังไรน่ะ
มันมันทีเนาะ
ยางพ่อจ้ะ นี่ตัวนี้ดำใส่ตัวนี้ก็สิพ่อแล้วนะ น้องบักหลายๆกะ
บ่พอกันยังหน่อยเอาไป
ตัวนี้อีกเออ
ให้พ่อเนาะ
ฮะ
ให้พ่อ
เออ อ๋อผุนข้าบักหลายนี่ ถ้าก็สิได้ลบตามอีก
เมื่อกี้เฮาน่ะตาลาเฮาคิดว่าเจ๊สายแดกเพิ่นแม่นเมียพ่อเอ <laughs> เมียพ่อเอว่าไงนี่น่ะ
นั่นแหละเขาว่าได้ดิ เฮ้ยเจ๊ไปใส่นอกกายว่ะ
เออ หนักเบาเอาสู่พี่น้องเอ้ยลูกเกียรติเฮากันนะพวก บ่พ่อก็ไปเอาข้าวอัน หน้าเหือตาเพิ่นน่ะข้าวหยัง ข้าวหอมเหนียว
นี่แหละเดินตาม งาน งานมันกล้าอ่อน
อืม
แต่งานที่แบบไม่ตาหรอก ได้เดือนที่สองอยู่ที่เกี่ยว
เออ
ป้าที่หอเดือนที่สอง
สังเกตแดดพี่น้องเอ้ย แพตตี้ไปซะแพตตี้เอาน้องบ่ โอ้ยทีมงานนะผู้ นักเบาเอาสู้นะจ๊ะ ไปยังขึ้นมาขืนมาบัดนี้
พอมันแดดละ
โอ้ย ลุยไปได้ไหมฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ลุย มาแรงลุงฮิปสื่อนะมานะฮะนะ จะบายดีป้าลุงนะแม่น้องแพตตี้ อ่ะงั้นสบายดีกัน
สวัสดีปะลุง
เพราะว่ามันแดดอาจารย์เป็นยังแดดใส่หมวกสิหมวกอยู่ใส่
นี่
หมวกบ่มี โอ้ยมอนน่ะนอน พ่อกับแม่พ่อไทยหน้าแม่ดำนาแพตตี้เอาน้อง นี่จะมันรับมอนนี่เด้ มอนนี่จะคือจัว ป้าบ้านเส้นที่พาไปตัดผมผมปะ
ไปค่ะไป
ไปบ่
ไป
ไปบ่ ตัดผมบ่ โอ้ยเจ็บมันหอนเด้
ไปเพิ่นว่า
ไปบ่
ไป
แกงหน่อไม้เมนูเพิ่นแพตตี้นอนได้ไหม เอาเด้อกล่อมน้องนอนน่ะเอาออกแล้วแม่ส่งหัวน่ะ
นี่ตัด ตัดตัดเปิดขาง ตัดเปิด
อืม
ลุยลุยพาลุยนะคะ
เชอโอ้ยไก่กับพ่อไก่ยังมาลงอีกเนาะนะ หนักเบาเอาสู้นะเด็กๆเออ พ่อไถนาแม่ดำนาลูกเอาลูกลูกเอาน้อง เออ
ประเทศแล้วนี่ก็ไปแล้วนี่ก็แล้วนี่นี่ก็ไปด้านนี่ก็ไป
ลงไปดำนาโลดจะได้สามร้อยบ่เร็วๆ ไป เอาวอลงมา ไอ้เฮาแต่ดึงบ่ได้ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยป้าแดดลีรอมื้อเช้าบ่ฝนตก เอาสู้ๆอีกประมาณสองอึดก็แล้วนี่นี่ อีกอีกคนละนาสองนา สู้ๆทีมงาน โดย โอ้เอาอย่างงี้อยู่ห้วย รอบบ่ายพี่น้องเอ้ย สู้ๆทีมงานเฮา เดี๋ยวอินเฮาบอกว่าให้คอน เสื้อเสื้อข้อขาด
จ้า มาจะเถื่อหัวหน้า
หัวค้าขึ้นนี่แหละเฮ้ย เฮาอาสาไปซื้อให้ดอก บำรุงร่างกาย แม่แล้วนะก้มบัดมือบัดเว้นหน้าก็น่ะเลือดลงหนา
เออเจ้าหน้าขาวไปจังนะ
เห็นบ่เอื้อมันใส่ครีมน่ะ
ทีมยังนะ เด้อ
เออ
ของท่านบ่เว้นของท่านมีปากบ่อีได้ นี่อะไรเลยมันบ่พอได้บางเพศมันเบิดลีดเลย
เราเราเราบอกว่าในใส่ป้าที่ส่งมา ว่าก็ให้ผู้หญิงแล้วอ่ะ
โอ้ย
ซอยกันซอยกันมันสิแล้วไว้ๆนี่มันกำลังบด ยายไป อืม จะคนบัดนี้ดำ สองสี่หาสองสี่หาสิบสิบสามหนึ่งสิบสี่ สิบห้า สิบ
เรื่องนานใหญ่เลยเนาะ แต่เก่าคนคนนี้คือเบิดวะ บาดนี้คือบ่เบิดวะ มันใหญ่ เออ มันใหญ่
มันแบบมันมันกว้างออกทั้งนี้ หน้าให้นี่ประมาณแปดร้อยมาตรอีพอวะ
หวานต้นเอาที่
กายมันหน่อยต้องดำใส่ลาย แดดจนปวดหัวเนาะอิน
ชวนกันไปนะ
อย่าไปต้นน้ำนะได้บ่สบาย ทีมงานลุยตอนบ่าย คือว่าพวกไอ้แม่ซ้อนถามหาอันน้ำอยู่บ่ โอ้คือมาต้นแกแต่ต้นไผ่ประทานเลย <laughs> อิ๊ว ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องจ้า พี่น้อยพี่น้อยไม่ครัวขอติบเด้อ พอได้ค่ะ น้ำลำไยมื้อแลงนี่ อ่ะสู้ๆเด็กๆ ดำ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  น้องแนนกับแมนแคน <laughs> มานั่งให้กำลังใจบ่บ่ดีบ่ แดดกับแดดนำกันเนาะ คันจ้องก็เข้าเมื่อเลย ร้อนมากเลยนะทุกคน กล้ากับกล้าน้อยมันต้องดำสองสามสี่เซน กระสั่น ย่านกระปูกัดเนาะ พี่น้องจ้าพอนี้ก็สิลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดี